หลายๆคนน่าจะกดไปหมดแล้วนะครับนะ มีแค่ผมแหละบางที่มากดทีหลังเนี่ยนะครับ เพราะว่าผมรอดูทางด้านของ อ่ามาไหม มาไหม โอเค โอ้ว้าว สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง KINSHARA อีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนอื่นต้องขออภัยด้วยนะครับที่ผมหายไปนานเลยนะ แล้วก็ตู้นี้เนี่ยผมไม่ได้ทำข้อมูลของตัวละครด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาผมไม่มีจริงๆนะ แล้วก็วันนี้เนี่ยผมจะทำอะไรผมจะเปิดกาชานะครับ แต่ว่าไม่ใช่กาชาตู้ไอตัวตรุษจีนนะครับ แต่ว่าเป็นกาชาพันปีนะ เพราะว่าตู้ตรุษจีนเนี่ยผมลองสังเกตตัวตัวละครหลังตู้แล้วเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวนะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวก ตัวละครเทศกาลพวกนี้นะครับ คือถามว่าใครที่เป็นสายแบบสาวๆหรือว่าสายสะสมอาจจะอาจจะต้องการก็ได้แต่ว่าผมไม่ต้องการนะ ผมไม่ค่อยอยากได้นะ ผมก็เลยคิดว่าเอองั้นผมเอาเพชรมาลงกับตู้พันปีดีกว่า เพราะว่าตู้พันปีเนี่ยไอ้ตู้นี้เนี่ยที่มันวนมาเนี่ยตัวหลังตู้เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็มีหลายตัวที่ผมไม่มีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุนซุยเมียคุยะนะครับผมนานาโอะเกรมี่รวมถึงลูเคียด้วยนะครับที่ผมไม่มีนะ ส่วนเรื่องของเหรียญในการออกนะครับผมขออนุญาตไปแบบเร็วๆรวบรัดเลยนะครับเป็นเหรียญการออกเนี่ยคือตู้นี้มันนอกตู้ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับแล้วก็ในตู้เนี่ยคือ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะใครจะกดก็ตามนี้เลยแต่ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะกดไปหมดแล้วนะครับนะ มีแค่ผมแหละบางที่มากดทีหลังเนี่ยนะครับเพราะว่าผมรอดูทางด้านของตู้สิ้นเดือนก่อนนะว่าตู้สิ้นเดือนเนี่ยเป็นตู้อะไรนะครับแล้วก็อย่างที่คนทราบนะคือตู้สิ้นเดือนตู้สิ้นเดือนเนี่ยเป็นตู้เทศกาลนะครับตรุษจีนนะหรือว่าตัวปีใหม่นะครับของตัวเกมนะก็เลยคิดว่าอ่ะเอาเป็นตู้นี้แล้วกันนะครับที่จะมาเปิดในครั้งนี้นะโอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลยไหมครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะผมกะว่าจะเปิดสักประมาณ เอ่อเจ็ด แปด เก้า สิบ step ประมาณนี้นะครับผมไม่น่าจะเกินนี้นะเพราะว่าเพชรผมมีแค่สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ดเพชรนะครับก็ กะว่าจะเก็บไว้เปิดตู้อื่นด้วยนะครับแต่ว่าก็ยังดีที่ตู้นี้มาแล้วมันไม่ได้ดึงดูดความสนใจผมมากพอนะผมก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเราเอาเพชรมาลงกับตู้นี้ดีกว่านะครับอ่ะประมาณนี้นะครับผมโอเคมาเริ่มที่ step แรกกันเลยนะ step แรกเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรนะครับผม โอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับผมไปกันเลย step แรกหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรพร้อมแล้วไป โอเคมาไหม อืมดำมาเลยนะฮะ <laughs> ทองมาเลยนะเนี่ยไม่ได้นะ step แรกเกลือนะนะครับผมโอเคไม่เป็นไรนะ step แรกเกลือไม่เป็นไร step ที่สองต่อกันเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพร้อมแล้ว let's go step ที่สองต่อกันเลยสองร้อยเพชรนะครับ ก็ยังเป็นตัวเดียวนะครับโอ้โห โอ้โหตู้นี้นี่มันอะไรกันหรือว่าผมจะเกลือนะครั้งนี้นะโอเคอ่า step ที่สามนะครับสองร้อยห้าสิบเพชรนะ โอเค ไปครับสองร้อยสิบเพชรเพื่อตัวละครหลังตู้ โอ้โห โอ้ไม่ดีเลยอะครับแบบว่าสาม step ก็คือเกลือหมดเลยนะทองหมดเลยนะครับโอเค step ที่สี่ต่อเลยนะครับ ยังอีกเหรอ สักสองตัวก็ไม่มีเหรอผีเสื้อเนี่ย โอ้โหอะไรกันเนี่ย มันจะเกินไปแล้ว step ที่ห้านะครับ step การันตีห้าดาวนะไม่น่าเชื่อว่าผ่านมาห้า step ผมยังไม่ได้ห้าดาวเลยนะ โอ้เป็นหนึ่งในไม่กี่ครั้งนะเนี่ยคือปกติผมเปิดมาน่าจะได้ห้าดาวสักตัวเลยนะนอกตู้ก็ยังดีนะ โอเค step ที่ห้านะครับ step การันตีนะ โอเคเป็นเบียร์คุยะนะครับผมยังไม่มีนะ โอเคก็ยังดีนะเบียร์คุยะเนี่ยผมไม่มีนะก็เลยแบบเออไปปั้นทำเพชรได้นะครับนะ แต่ว่าถ้าได้อีกตัวหนึ่งก็ดีสิ <laughs> แล้วก็เบียร์คุยะเนี่ยมันโอ้ โอ้เป็นทางด้านของฮิสึกายะนะใช่ไหม อืมนะครับเป็นฮิสึกายะผมมีแล้วนะแต่ว่าเอาไปเบิกเนตรได้นะครับนะ โอเค โอเคครับผมได้เป็นเบียร์คุยะกับฮิสึกายะโทชิโร่มานะครับสองตัวนะ โอเคครับผมเราไปต่อกันเลยไหม step ที่หกนะครับผม step ที่หกนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรนะครับ ไปครับผมโอกาสห้าดาวออกคือ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห คือถ้าไม่การันตีผมไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย อ๋อแย่มากเลยอะครั้งนี้ที่มาเปิดเนี่ยนะครับ โอเคครับผม step ที่เจ็ดต่อกันเลยไหมนะครับ step ที่เจ็ด สองร้อยเพชรนะครับผม let's go รัวๆเลยนะครับรัวๆเลยนะครับ อ่ามาไหม มาไหม โอเคนะครับเป็นโอริเมะนะครับผมน่าจะได้สักตัวหนึ่งนะห้าดาว โอเคเป็นเบียคุยะอีกแล้วนะครับ <laughs> สุดยอดจริงๆนะเบียคุยะมาอีกแล้วนะครับ โอเคครับผมได้ไปเบิกเนตรเบียคุยะอีกตัวหนึ่งนะ โอเค step ที่แปดนะครับสองร้อยห้าสิบเพชรนะครับผม โอ้ไม่น่าเชื่อผมลงกับตู้นี้เยอะมากนะ มาครับ step ที่แปด เกลือนะครับ step ที่แปด โอเคเราไปต่อที่ step ที่เก้าต่อกันเลยนะสองร้อยห้าสิบเพชรนะครับ step ที่เก้านะครับต่อเนื่องเลยนะครับสองร้อยห้าสิบเพชร โอ้ไม่นะ ไม่นะ ก็ยังเกลือนะครับผมขอชุนซุยเหอะ โอเค step ที่สิบนะครับเป็น step การันตีห้าดาวนะครับแล้วก็เป็น step สุดท้ายด้วยนะครับที่ผมจะเปิดในครั้งนี้นะเพราะว่าเพชรผมไม่เหลือแล้วนะครับมาโอเคมา หมดตัวเลยนะครับตู้นี้ โอ้ว้าวโอเค ชุนซุย โตชิโร่อีกแล้วนะ เป็นโตชิโร่นะครับโอเคชุนซุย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 ใช่ไหม โอ้เป็นลูเคียนะครับ โอเค ถือว่าโอเคนะผมจะดูเคียเนี่ย โอ้เหนือความโอ้ โอ้ โอเคเป็นโมโมะนะครับ นอกตู้นะโอเคครับผมตู้นี้เสร็จที่ถือว่าโอเคนะได้ด้วยได้ได้ลิ้นพันกันได้รูเคียมานะครับเซตนี้โอเคครับผม สำหรับตู้นี้นะก็ถือว่า โอ้โหถือว่าสาหัสอยู่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่นับ step การันตีเนี่ยผมไม่ได้ห้าดาวเลยหรือเปล่านะได้ไปสองได้ไป step เดียวนะคือ step ก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ นอกนั้นเนี่ยคือไม่ได้เลยนะห้าดาวนะครับก็ อ๋อค่อนข้างที่จะยากพอสมควรนะตู้นี้นะครับสำหรับตัวละครหน้าตู้นะผมได้แค่ดูเคลียร์มานะครับแล้วก็ทางด้านของเบียคุยะสองตัวนะครับโทชิโร่อีกสองตัวนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับโอเคเป็นประมาณนี้สำหรับตู้นี้นะนะครับผมก็ เป็นคลิปที่ผมมาทำแบบว่าเปิดกาชาตามกฎสัญญาไว้นะครับนะโอเคถ้าเกิดว่า เพื่อนๆชอบนะครับฝากกดไลค์นะครับผมแล้วก็กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ